ไม่ได้นี่ไม่เห็น เอาเขาคือบ่ให้เพิ่นไปเพิ่นเงินก่อน เอาซ่องไปเพิ่นเอา
อันนั้นยางมายางมาพอดีญาติดีแล้วเสีย
เออเอาไปให้พระเจ้าเอาพระเจ้ามาฮ้อนมา เดี๋ยวคือบ่ฮับนำเพิ่นเนี่ยปีผู้ใหญ่เอ้ย
อาจารย์โอ
มาฮอดเลยมันจบพอดี
อาจารย์โอเลนแล้วว่า เราเคยมาอยู่บ้านเฮานะจำพรรษาอยู่มากกอก แล้วเนี่ยเราถามเขาในแต่เขาจะหูจักคุณครู
ซองใส่ซองเปล่า
เขาไปตลาด ต้องรอสัญญาณ เขาไม่คือเฮา บ้านทุกคนแบบว่า เนาะเฮาคนว่าเนี่ยเนาะเออคือเนาะ
นั่งละบ้าน
บ้านตรงนี้บ่ มาเลยนะบ่ โอ้นี่คือเดียวนี่คือเดียวนี่เนาะ เดี๋ยวดอกดอกมาจางกับงามเขาเองบ้านเรามาเทนนี่คือเดียวเนาะประเพณี แล้วประเพณีแต่ละประเพณีก็มีคือเดียวบ้านเลยบ้านนี่คือเดียว ประเพณีเฮา อ๋อจ้าขอบคุณค่ะ
จับเอา เจ้าจับเอา หยิบให้ให้จับเอา
เออให้เจ้าเพื่อไหม
ห้ามเอาให้กันจับใครจับมัน กายเลยลุงมาตอนนี้นะลุงยังมีทันได้เบิด
พันยูนครับ จับเอา มันบุก
เอาคนละอันคนละอัน
ปนูน เขาหลายบ้านบ้านเรา
เออผ้าอันนี้อันตัวที่มืออยู่เออนั่นแหละ เออผ้าก่อน
ไปให้ผ้าก้อนเด้อให้ผ้ามาวางก้อน
มามือน้องเขาก็ได้เก็บเอาโจรขนมแล้ว
โอ้
จับเอา
ไม่ได้ไม่ได้มาจะคือ
จับเอาเอง
ไม่ค่อยไม่ได้มาจะคือระเบิงแล้วเออเขาก็มีคือเดียวแต่เนาะ เรียบง่ายโบราณมากเขาเอ็ดโบราณแต่เก่าแต่กี้บ้านเฮาก็แบบนี้ ถ้าโบราณเฮาแต่เก่าแต่กี้ก็แบบนี้แล้วเนาะมันในเทียนนะไม่มอด น่าเชื่อไหมว่าเทียนนะมันจะไม่มอด
เออนั่นนะ
ขนาดลมก็ยังไม่ขนาดลมก็ยังไม่ดับเลย ขนาดเทียน ไม่ไม่ดับ เหมือนจะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ยังไม่พอว่ะอีกอีกว่ะ
นี่ก็จะโรนเหรียญบอก
เรากำลังการหาร้านซอยเพิ่น
ลุงลุงลุงหันหน้าเนี้ย เอาแล้วนะคะ เอฟ ซี
ท่านนะคะหมุนค่ะ
อืม
ได้เลยค่ะ